วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้นำคณะรัฐมนตรีถ่ายรูปหมู่ที่ระลึกหน้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนะคะหลังจากที่กลับจากถวายสัตย์ปฏิญาณโดยบอกนะคะว่าจะนัดประชุมนัดแรกนะคะในวันอังคารนี้ค่ะ เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีเดินทางมายังทำเนียบรัฐบาลเพื่อถ่ายรูปหมู่ที่ระลึกบริเวณถนนหน้าตึกไทยคู่ฟ้าหลังจากที่เดินทางกลับจากการนำคณะรัฐมนตรีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับตำแหน่งณโรงพยาบาลศิริราชเมื่อช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาโดยหลังจากถ่ายภาพรวมเสร็จแล้วพลเอกประยุทธ์ได้ลุกขึ้นยกมือไหว้ขอบคุณคณะรัฐมนตรีทุกคนพร้อมทั้งบอกว่าขอให้ประสบความสำเร็จจากนั้นพลเอกประยุทธ์ได้เดินออกจากแถวเพื่อขึ้นรถประจำตำแหน่งและเดินทางกลับทันทีระหว่างนั้นนักข่าวก็ได้ถามท่านนะคะว่าจะแถลงนโยบายต่อที่ประชุมสนชเมื่อไหร่พลเอกประยุทธ์บอกว่าวันที่เก้ากันยายนค่ะและเมื่อถามว่าวันเดียวกับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเลยหรือเปล่านะคะพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ตอบค่ะแต่ว่าได้หันมาพยักหน้านะคะแล้วก็บอกว่าจะเข้าทำงานทำเนียบรัฐบาลในวันที่เก้ากันยายนนี้จากนั้นพลเอกประยุทธ์และรัฐมนตรีคนอื่นๆก็แยกย้ายเดินทางออกจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ